เห็นต่างชาติทะเล
ฮะ
เห็นบอกจริงบอก
สวัสดีเพื่อนๆช่องทัวร์กุ๊กไก่ไปไหนไปกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนตามมาเที่ยวนะครับ เส้น ท่าจีนนะครับ สมุทรสาคร น่าจะใช่สมุทรสาครครับ เราอยู่กันที่วัดหลังศาลประสิทธิ์นะครับ นี่จะ มีพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็บรรยากาศวัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอ ทำบุญไหว้พระก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ วิหารหลวงพ่อเหลืองนะครับ โอเค เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูจุดอื่นกันต่อครับ ตามกันไปเที่ยวนะครับ มีอะไรก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ วัดหลังศาลประสิทธิ์นะครับ ตำบลท่าจีน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ที่อื่นกันต่อนะครับ ได้ไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ชายทะเลนะครับ บ้านกะซ้าขาวนะครับ แขวงทางหลวงชุมชนสมุทรสาครนะครับ นี่ เป็นป่าโกงกางนะครับ บรรยากาศดีมีเสียงนกร้องด้วย ตรงกับป้ายเมื่อกี้นะครับ จะเป็นร้านเป็น คาเฟ่นะครับ เพิ่งเปิดใหม่ชื่อ The Summer Sea นะครับ เข้าไปดูกัน The Summer Sea นะครับ วิวดีมาก
But you came and you turned all my days from dark to light. Now I see you and me to the end of, of time. I will go
บรรยากาศนะครับ ในร้านกับนอกร้านนะครับนี่
Wherever you lay your head, breathe the air that you breathe. Live the way that you want to live. Go wherever
โอเค เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับ
Lay wherever you lay your head, breathe the air that you breathe. Home is anywhere, as long as you're
ออกจากคาเฟ่นะครับเอ่อ The Summer Sea นะครับ เรามา ไหว้พระกันต่อที่วัดศรีวนารามนะครับ
แล้วเลี้ยวขวา
มีนี่ มีหลวงพ่อเศรษฐีนะ วัดศรีมะวัดศรีวนารามนะครับ
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสองสองสอง
อำเภออ่ะ ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ กำลังสร้างพระเจดีย์ใหญ่อยู่นี่ ใครผ่านมาแถวนี้นะครับ แวะเข้ามาทำบุญกันได้ เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไร อ่า สวยงามแปลกตาเนี่ย เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใน พุทธคยานะครับ เจดีย์กัน กำลังสร้างอยู่นะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับแม่ทำบุญนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะ โอเค เดี๋ยวขอไหว้พระทำบุญก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเตรียมไปต่อนะครับ ก็มาถึงที่สุดท้ายนะครับของทริปวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ดอนหอยหลอดนะครับนี่ มา ศาลกรมหลวงชุมพร นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีที่นั่งนะครับ สามารถมานั่งปิกนิกก็จะมีเสื่อให้เช่าบริการนะครับยี่สิบบาท แล้วก็ไปซื้อของในตลาด มากินกันได้ครับผม เดี๋ยวจะเดินเข้าไปตลาดอยู่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ในตลาดนะ นี่บรรยากาศภายในตลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอไปซื้อของกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ช้อปปิ้งของกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมานั่ง ริมทะเลกันเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับดอนหอยหลอดนะครับ แล้วก็นี้นะครับ อาหารของเรานะครับ นี่ น่ากินนะ เราสั่งตำถาดมานะครับ แล้วก็มีพวกกุ้งทอดนะครับ หอยหวานปูม้านะครับ แล้วก็ยำไข่แมงดานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ วิวดีมาก ได้ยินเสียงครับ เสียงทะเลนะครับ แต่จะไม่มีชายหาดนะครับ มารับลมทะเลเฉยๆ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเพิ่มเติมนะครับ มาปิดคลิปนะครับ ก็ออกมาจากดอนหอยหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ได้ไปสี่ที่นะครับ จริงๆกะมาที่เป็นสวนสาธารณะที่เป็นต้นโกงกาง แต่ว่าพอดีช่วงนี้เขาปิดนะครับ ก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ทริปนี้เที่ยวคุ้มกินอิ่มนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องทัวร์ไก่ไปไหนไปกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เย้ชื่นชอบคลิปฝากทุกท่านกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ขอบคุณครับ